บนโซเชียลแชร์คลิปเตือนว่ามียา 3 ชนิดที่ก่อให้เกิดไตวายได้มากขึ้น ยาเป็นสาเหตุไตวายอันดับหนึ่งที่ต้องระวัง มีทั้งยาเบาหวาน ยาไขมัน และยาลดกรด ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชน ด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผล หรือสยส ยา 3 ชนิดที่ก่อไตวายนี่จริงไหมครับ
ไม่จริงครับยาทั้ง3ชนิดที่กล่าวมานี้ไม่ได้มีผลเสียโดยตรงต่อไตเลยนะครับ
เขาบอกว่ายาเป็นสาเหตุไตวายอันดับหนึ่งจริงไหมครับ
คนไทยเป็นโรคไตเยอะซึ่งอันนี้ถูกนะแต่เขาบอกมากกว่าครึ่งมันเกิดจากยาอันนี้ไม่ใช่นะครับจากเว็บไซต์ของสมาคมโรคไตอันดับ1มาจากเบาหวานที่คุมน้ำตาลไม่ดีอันดับถัดๆไปก็จะเป็นพวกความดันสูงเป็นต้นยานี้ก็จะลงไปอยู่ลำดับท้ายๆหน่อยยาที่จะมีผลเสียต่อไตคือยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID ไม่ใช่ยา3กลุ่มที่เราจะพูดกันวันนี้ด้วยครับ
ยาชนิดแรกที่เขาบอกว่าก่อให้เกิดไตวายได้มากขึ้น ยาเบาหวานในกลุ่มซัลโฟนิยูเรีย จริงไหมครับ
ซัลโฟนิลยูเรียยากลุ่มนี้เป็นยาที่คุณหมอก็ใช้บ่อยอยู่นะแต่มักจะไม่ได้เลือกใช้เป็นอันดับแรกหรอกยาอันดับแรกในเบาหวานเนี่ยจะชื่อว่าเมทฟอร์มิน
ยานี้ทำลายไตไหมครับ
ยากลุ่มนี้ในเอกสารกำกับยาจะไม่มีคำเตือนเลยนะครับว่าส่งผลเสียต่อไตที่ทำให้เกิดไตวายไตเสื่อมอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเมื่อเราไปค้นในฐานข้อมูลทางการแพทย์ขนาดใหญ่ก็ไม่เจอเช่นเดียวกันว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไตวายไตเสื่อมดังนั้นเป็นข้อความคลาดเคลื่อนไม่ตรงต่อความเป็นจริงครับยาในกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียเป็นยาที่มีผลข้างเคียงในเรื่องอื่นๆซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องไตนะครับที่สำคัญก็คือทำให้เกิดน้ำตาลต่ำในเลือดได้ซึ่งอันนี้คุณหมอเขาก็จะเตือนทุกครั้งแหละเขาจะเขียนที่ซองยาว่าให้กินก่อนอาหารประมาณ30นาทีกินยาแล้วต้องกินอาหารนะครับเพราะว่ายานี้จะไปกระตุ้นการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนของเราเมื่ออินซูลินออกมาเยอะๆแล้วไม่มีอาหารเราก็จะหน้ามืดใจสั่นใจเต้นเร็วนะครับแล้วก็เหงื่อแตกหิวมากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
บางทีบางคนยังเหมารวมยาเบาหวานทั้งหมด
คนไข้ที่เราพบเนี่ยเขาจะเหมารวมเลยว่ายาเบาหวานทั้งกลุ่มอยากกินซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นอันตรายร้ายแรงเช่นเดียวกับคนไข้ที่หมอเพิ่งเจอเมื่อไม่กี่วันมานี้เขาก็พูดแบบนี้เลยว่ายาเบาหวานทั้งกลุ่มเนี่ยเขาก็ไม่กินยาความดันเขาก็ไม่กินเพราะเขาได้ยินว่ายาเบาหวานยาความดันกินแล้วส่งผลเสียต่อไตซึ่งไม่จริงนะครับ
จริงๆแล้วยาเบาหวานมีส่วนเกี่ยวกับไตไม่ใช่ทำลายนะครับ แต่ปกป้อง
ไตวายไตเสื่อมเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากจากการที่น้ำตาลสูงแล้วไม่ได้รับการควบคุมในเมื่อเราให้ยาเบาหวานกลุ่มใดก็ตามไปแล้วทำให้น้ำตาลลดลงในเลือดแล้วก็ได้ตามเป้าหมายที่คุณหมอต้องการเมื่อควบคุมได้ดีเนี่ยโอกาสที่จะเป็นโรคไตก็จะน้อยลงครับงั้นถ้าจะให้หมอพูดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยหมอจะบอกว่ายาเบาหวานก็ดียาความดันเลือดสูงก็ดีเป็นยาที่ปกป้องไตเรานะครับเพื่อไม่ให้ไตวายไตเสื่อมในภาวะที่เมื่อเราหยุดยาไปแล้วเนี่ยน้ำตาลสูงคุมไม่อยู่ความดันเลือดสูงไม่คุมเนี่ยมันจะนำไปสู่ไตวายไตเสื่อมดังนั้นประชาชนอย่าเชื่อเป็นอันขาดเลยนะครับว่าให้ไปหยุดยาเบาหวานให้ไปหยุดยาความดัน
ในคลิปที่แชร์กันเขายังบอกว่า ให้ไปเปลี่ยนยาด้วย
ยาซัลโฟนิลยูเรียมักจะเป็นยาขนาดที่ 2 ที่เราใช้ถัดจากเมทฟอร์มิน ด้วยเหตุผลอันดับแรกก็คือว่าเป็นยาที่ลดน้ำตาลได้ดี เป็นยาที่มีผลข้างเคียง ซึ่งเรารู้เราก็ป้องกันได้ แล้วก็เป็นยาในบัญชีหลักแห่งชาติ บัญชีกอไก่ด้วย ซึ่งมีความหมายว่าเป็นยาที่มีราคาประหยัดมีความคุ้มค่าในการใช้
ในกรณีนี้เมื่อเปลี่ยนยาราคาก็อาจไม่เบาลง
ถ้าหากประชาชนฟังแล้วไปเชื่อข้อมูลที่ผิดๆแล้วก็ไม่ยอมกินแล้วก็บอกหมอบอกว่าไม่เอาอ่ะขอเปลี่ยนเป็นอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยยาที่ถูกเปลี่ยนไปเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นแม้จะเป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติชนิดอื่นก็ตามยิ่งถ้าเปลี่ยนไปใช้ยานอกบัญชียาหลักแห่งชาติบางชนิดราคาจะต่างกันมหาศาลนะครับยกตัวอย่างเช่นยาชื่อไกลพิไซน์เป็นตัวอย่างยาตัวหนึ่งในกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียราคาเม็ดละบาทเดียว ถ้าเราใช้วันละเม็ดปีหนึ่งก็365 บาทแต่ยาขนานถัดไปที่เป็นยานอกบัญชี ราคาเม็ดละ39 บาทนะครับราคาแพงขึ้นถึง39 เท่าทีเดียวคือถ้าประชาชนไปตัดสินใจเองโดยไม่แจ้งแพทย์แล้วก็ไปหยุดยาเองน้ำตาลก็จะสูงขึ้นเยอะเลย
ยาชนิดที่ 2 เขาบอกว่าก่อให้เกิดไตวายได้มากขึ้นคือยาสแตตินจริงไหมครับ
ยากลุ่มที่ 2 เขาก็อ้างถึงยาในกลุ่มที่เรียกว่าสแตตินทำหน้าที่ลดไขมัน LDL ไตรกลีเซอไรด์เพิ่มไขมัน HDL เป็นยาที่มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับและขาดเสียไม่ได้ในผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองแล้วจะลดความเสี่ยงโอกาสเกิดโรคซ้ำอีกครั้งหนึ่งคนไข้เหล่านี้จึงต้องใช้ยาสแตตินเนี่ยไปตลอดชีวิต
ที่สำคัญใครที่ต้องกินยาแต่ตัดสินใจหยุดยาเองยิ่งเพิ่มความเสี่ยง
แล้วถ้าเกิดต้องกินแล้วเราไม่กินก็จะเกิดผลเสียอย่างเช่นเราเป็นโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจเคยเป็นไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อหยุดยาแล้วก็ไม่บอกหมอด้วยวันใดวันหนึ่งเราก็จะเป็นซ้ำอีกครั้งหนึ่งการมีกล้ามเนื้อหัวใจตายแต่ละครั้งนี่มีโอกาสเสียชีวิตได้การเป็นหลอดเลือดตีบอุดตันในสมองมีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เสมอนะครับ
ดังนั้นขึ้นอยู่กับวิธีการใช้
สแตตินไม่มีผลต่อไตเลยเพียงแต่ว่าถ้าหากเราใช้สแตตินด้วยวิธีการที่ไม่เหมาะสมเช่นเราใช้ยาในขนาดสูงมากการใช้ยาที่เกินขนาดกล้ามเนื้อลายสลายแล้วเมื่อสลายก็จะปลดปล่อยสารที่เรียกว่าไมโอโกลบินออกมาเหมือนก็ไปอุดไตแล้วก็เลยไตวายแล้วบางคนก็อาจจะเสียชีวิตหรือไตทำงานลดลงหรือไปใช้ร่วมกับยาอีกชนิดหนึ่งอันนี้เราเรียกว่ายาตีกันนะครับดังนั้นตัวสแตตินเองไม่ได้เป็นพิษโดยตรงต่อไตแต่ไตอาจจะวายได้ถ้าเราใช้สแตตินผิดวิธีแล้วนำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อลายสลายแล้วจึงค่อยนำไปสู่ไตวายแต่อัตราการเกิดไตวายจากการที่ใช้สแตติน1ในแสนเท่านั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ครับ
และยาชนิดที่ 3 ยาลดการหลั่งกรดในกระเพาะเขาบอกว่าก่อให้เกิดไตวายได้มากขึ้นจริงไหมครับ
กลุ่มที่3เนี่ยเขาพูดเรื่องยาลดการหลั่งกรดซึ่งก็น่าจะหมายถึงยาที่เราใช้กันบ่อยมากเลยนะซึ่งภาษาทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่า proton pump inhibitor เรียกย่อๆว่า PPI เนี่ยนะครับซึ่งไม่มีข้อมูลใดๆเลยที่บ่งชี้ว่าจะเป็นยาที่ส่งผลเสียต่อไต จากการใช้แม้เราจะใช้ระยะยาวก็ตาม ยากลุ่มนี้ก็ไม่ต้องไปเชื่ออีกนะครับว่าเป็นต้นเหตุของไตวายไตเสื่อมในคนไทยจำนวนมาก เป็นการพูดที่ไม่ตรงข้อเท็จจริงนะครับ ตัวที่ทำให้ไตแย่ลงเนี่ยคือยา NSAID ไตจะแย่ลงจาก NSAID เนี่ยก็ต้องเป็น NSAID ในขนาดสูง
แต่สรุปแล้วที่แชร์เตือนยา 3 ชนิดก่อให้เกิดไตวายได้มากขึ้นนี่เป็นยังไงครับ
ไม่จริงเลยนะครับ แล้วก็ไม่ควรแชร์ต่ออย่างยิ่งนะครับ อย่าหยุดยาเองนะครับ โดยไม่ไปปรึกษาคุณหมอที่รักษาเราอยู่นะครับ ถ้าเห็นควรลบทิ้งไป ไม่ส่งต่อให้กับผู้ใดเลยนะครับ เพราะจะทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน สรุปว่ายาทั้ง 3 ชนิด ได้แก่ยาเบาหวานในกลุ่มซัลโฟนิลยูเรีย ยาไขมันในกลุ่มสแตติน ยาลดกรดในกระเพาะในกลุ่ม PPI หรือ proton pump inhibitor เนี่ยนะครับ เป็นยาที่ไม่ได้มีผลเสียโดยตรงต่อไตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนที่ใช้ยาอยู่ก็จงใช้ยานั้นต่อไปตามคำสั่งของแพทย์นะครับเมื่อผู้ป่วยหยุดยาก็จะมีโรคอื่นๆตามมาจากเรื่องทั้งน้ำตาลก็ดีไขมันก็ดี หรือถ้าเขากินยาเพื่อป้องกันกระเพาะอยู่แล้วไปหยุดอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเกิดแผลในทางเดินอาหารก็อาเจียนเป็นเลือดได้เสียชีวิตได้นะครับ
เลือกเชื่อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และผู้ที่เข้าใจสุขภาพร่างกายเราอย่างเจาะจงนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์